กูจับจังหวะไอ้ตัวหน้าไม่ถูกเลย
เฮ้ยจะ เอาไงเนี่ย เปลี่ยนจังหวะหน่อยจ้า เอาเพลงมันๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูตัวแรกกันบ้างครับ นี่ เอาแล้ว น้องบาสปาดเอี่ยม น้องบาสปาดเอี่ยม นี่ เอาแล้ว โอ้โหเต้นอย่างมันนะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้น้องอัน น้องชายของน้องเอสเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่เกิน ไม่เกิน เฮ้ย เฮ้ย รับไว้นะทิ้งพระแสงแม่งเลยดูที่หน้า กลัวไม่ได้เต้นเอ้ย โอ้โห เก็บพระแสงนี่เอง เฮ้ย เออโยนมาให้กับ พระเอกจ้องจริงๆน้องบิ๊กอเนกลาภเอ้ย เอ้ยโอ้โห
เต้นแน่นอกเลยอะ
ไม่ใช่ ถูกสเปค เฮ้ยโยนไปให้น้องชายเขารับได้ เขาเก็บไว้ในกางเกง
ว้าว เฮ้ยมันเก็บได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย เอาแล้วครับ แน่ เฮ้ย มันดิ้นว่ะ มันดิ้น เฮ้ย วับ
กิน
โอ้โห กินแม่งเลย เฮ้ย โอ้โห
พาน้องเศร้าบิดแว่นแว่นแว่นบิดแว่นแว่นแว่นแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็พาน้องเศร้าบิด130
น้องสาวบิดแบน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  มอเตอร์ไซค์ ติดแน่นแน่นแน่นติดแล้วก็เต้นติดใจทำไมทำรอนแล้วก็ทำแล้วก็ใช่
โอ้โหได้เนื้อด้วยเหรอเนี่ย
อะไรละ
เฮ้ย
เชือกขาด
เฮ้ยไป เฮ้ย
ว้าวโห เหวี่ยงมาให้พ่อว้าว เฮ้ยพ่อ พ่อ
ไอ้บ้า โอ้ยเสียช่างชายหมดเลยกู ไปลงไป
โถพ่อวัชริยา
ตามพ่อวัฒยามาแล้วรางวัลเฉลิมพร้อมด้วย
เราจะชนะมันไหมเนี่ย